สิ่งที่อยู่ในหม้อสุกี้ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ออูอาไออ
คอหมูสไลด์
อะอุ้งอด
กุ้งสด
เออไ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 อ
ไข่
ไข่
ไข่ไก่ไข่ไก่เร็ว
อ่างอ่างอุ้งอ่างอ่างอุ้งอ่างอุ้ง
อ่างอุ้งบางกุ้งคางกุ้ง
อ่างอ่าง
ผักบุ้งผักบุ้ง
ใกล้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 กันอ่างอุ้งอ่างอุ้ง
ข้ามข้ามบอลข้าม
โอ้โหเอื้ออักออส
เนื้อบักซอสบอลมึงช้าแล้วบอลเร็วเร็ว
ไอเอียบ
ตะเกียบตะเกียบตะเกียบ
โอ้อุอุกอิง
ลูกชิ้น
อา
ลักบี้ลูกชิ้นลักบี้เร็ว
อาอาเอา
บอลโอ้ยมึงช้า
อูอักเอาเอว
หมูผักเก้าอี้ตกหมูผักเก้าอี้ตกหมูผักเก้าอี้ตกเต้าเจี้ยว
เอออะอ้ออ้วก
ฮะ
อะอะอ้ออ้วกอ่ะ
ผักหม้อลวกหม้อลวก
โอ้โห
ได้ได้
เอ็นอูอง
เส้นอุด้งมึงไวไว
ไออักอัพอันงา
ไก่หมักน้ำมันงา
เอียงเอียง
เจียจี
เออ
โอ้ยเก่งจังเร็วเร็ว
อาอึออก
ปลาหมึกกรอบมีกรอบมีกรอบไม่ใช่ปลาหมึกกรอบเออเร็วเร็ว
อูอิน
ลูกชิ้นมะไก่ลูกชิ้นมะไก่ยังไม่หมดเวลาเลยมึงเลิกไปแล้วอ่ะ
เรียงคำอยู่เรียงคำอยู่
โอ้ย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้แจ็คอยู่ไหนอะ
ไอ้แจ็คไม่ตอบอะไรเลย
เห็นหน้า
อูอักเอาเอว
หมูผักเก้าอี้ตกเต้าเจี้ยว
เอออะอ้ออ้วกอ่ะ
ผักหม้อลวกหม้อลวก
เออ
เขารอข้อยาก
อ่า
อันนี้มันง่าย
เมื่อกี้เลยข้อเมื่อกี้
เมื่อกี้ที่ไม่ทันคืออุกอินอาออดไออีท
ลูกชิ้นตาสอดไส้ชีสนี่
เอ อ
โอ้ยาก
และอันที่ข้ามไปก็คืออาอัมอีออย
กะหล่ำปีซอยนี่
แจ็คไม่ตอบเลยนิกกี้ตอบคนเดียว
ไม่ แจ็คเขาตอบได้หมดครับ แต่เขารู้ว่าผมตอบได้เขาก็เลยไม่ตอบ
เกมนี้มันง่ายไปไม่จำเป็นต้องลาวเลย
เขาหลอกเขาเรียกว่า มาช่วยเฉพาะข้อยาก
เออ
อ๋อเหรออ่ะงั้นต่อเลยแจ็ค
เอามาสิมา
อัพอุ๊บอุ๊บอัม
น้ำตุ้มส้มตำน้ำตุ้มส้มตำ
น้ำต้มส้มตำบ้านหม้อสุกี้
อะไรวะ
อัพอุ๊บอุ๊บอัม
น้ำซุปต้มยำ
เอ้ย
เก่ง
เอาอูอา
เต้าหู้ปลา
นี่ปล่อยแอนอู้
หอยแมลงภู่เอ้ย
มาพี่มาพี่เก่งนักมาเอื้ออ่านไออี้เอื้ออ่านไอ
เนื้อหั่นสไลด์
แจ็คมันพูดไม่ได้
ทีละคำทีละคำ
เอื้ออ่าน
ไอ
ไอไอ
โอ้พอกันไปมิกทำรายการเลย
เนื้อ เนื้อมันได้อะไร
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเอาใหม่
เอื้ออันไอไอ
เอื้ออันไอไอ
อ๋อมีเล่น
โอ้ หมวดหมู่ของพวกคุณนะครับก็คืออาหารจานเดียว
โอ้สบาย
นะครับ
เก่งอยู่แล้ว
อันนี้ไม่น่ายาก ยังไงก็ตามพยายามทำให้ได้มากกว่า สิบสอง ข้อนะโอเคไหมครับ เก้าสิบ วินาทีพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
หมวดหมู่อาหารจานเดียวนะพร้อม
พร้อม
เริ่ม
อ้าวอัดอาอาอูออบ
ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ
อ้าวอาอู
ข้าวขาหมู
อาอีเอี้ยว
บะหมี่เกี๊ยว
ออ้วนอาอาออน
อส่วนกระทะร้อน
อ้าวอบอับอาอด
ข้าวอบสับปะรด
เออ เอ็น อาร์ โอ
เย็นตาโฟ
เออโอ้ยเหี่ยวเอื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ้าวเอ็นอาอี
ข้าวแกงกะหรี่
โอ้ยเหี่ยวอ้วไอ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ้าวไอเอี้ยวอาเอาออก
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เอี้ยวอา
เยี่ยวค่ะไข่เยี่ยว
เอาเอาออก
กะเพรากรอบ
เอออำไอออก
ยำไส้กรอก
อ้าวอัดอำอีกองเอือ
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
อุอีแอง
สุกี้แห้ง
อีอาเอด
อะไรนะ
อีอาเอด อีไอ
มีกระชาย
อันไอเอ็นอัน
ผัดไทยเส้นจันทร์
อาอัดอดไอ
ข้าวผัดคนไทย คนไทย
เอาอัดอดไออดไออดไอ
เออ
เอาอัดอดไอ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวเก่ง
อีบ้า
เก่งจริง
เอาอีน้ำมา
ขนมจีนน้ำยา
เอาไอเอา
ข้าวไข่ดาว
อาอาเอ็นอีอัดอา
สปาเกตตี้ผัดชา
อาออาลำคาญอีพวกเนี้ย
คืออะไรวะ
แอล
อาออา
ออมแอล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 
ลำคาญ
โอ้ย
ออมแอลอาร์ออมออมแอล
อันอีโอเองเออ
ไม่เขาทายเก่ง
โอ้ยทางนี้ก็เก่งเกิน
โอ้ย
เราไม่ได้เก่งมันทำไมนะ
เออ อันสุดท้ายอันเดียวที่ไม่ทัน
เมื่อกี้พูดเลยไม่ทัน
อาออา
กระเพาะปลา
แค่นั้นเลยที่เหลือถูกต้องหมดเลย
หมดแล้วเหรอ
หมดเกือบหมดแล้วอ่ะต่ออ้าวอุกอาอี
ข้าวคลุกกะปิ
ทำไมเรามัน
เหมือนทางนี้เขา
ไม่มันง่ายอันนี้มันง่าย
มันง่าย
เดี๋ยวลองบ้างลองบ้างลองบ้าง
ของเรามันเป็นซุกี้มันยาก
อ่ะลอง
อันนี้ง่าย
อ่ะทางนี้อ่ะ
อัดอักโออี
ผัดมักกะโรนี
นี่
โอ้ยเหี่ยวออด
ก๋วยเตี๋ยวอ่อน
ก๋วยเตี๋ยวรอดก๋วยเตี๋ยวมีอ่อนด้วยเหรอ
ไม่อดไม่อดเพราะ
ไม่อด
อ้ออ้าวอี